บวันนี้ป๋าราชพาทัวร์จะพามา ดูมหกรรมรถแห่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูแต่ละคันนะครับวันนี้มีหลายคันมากครับไปไปดูกันครับ นี่ครับ คันที่หกครับเบอร์เบอร์หกเนี่ยรถแห่ครัวพ่อสร้างนะครับ รถแห่เมืองสมุทรสาครนะครับมีเบอร์โทรให้นะครับเนี่ย มีเบอร์โทรให้นี่ครับ สี่คูณสองครับสี่คูณสองไปไปดูอีกคันนะครับไป อันนี้อันนี้รถแห่ธนวัฒน์นะครับนี่เบอร์โทรติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อได้ครับมาดูมาดู นี่ครับเป็นเป็นเป็นคิวที่เก้านะครับที่เขาแห่นะครับรถคันนี้ ดังสุดยอดมากครับที่แข่งไปแล้วครับต่อด้วยนะครับรถแห่กาฟิลนะครับรถแห่กาฟิลดูเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะครับ สวยงามครับ มาอีกคันนึงครับ นี่รถแห่อะไรไม่มีชื่อรถแห่หมูกระทะครับ คันนี้รถแห่หมูกระทะ หมูเขียวหมูกระทะนะครับรถแห่หมูกระทะคันนี้ มาดูรถแห่คุณชายสายบันเทิงบางเสาธงสมุทรปราการนะครับสนใจแล้วก็เรียกเบอร์โทรไปได้นะครับแต่ละคันนะครับสุดยอดครับแต่ละคันสุดยอด ต่อด้วย พี พี Audio ครับ พี พี Audio สมุทรสาครครับ พี พี Audio สมุทรสาคร สุดยอดพลังเครื่องเสียงมาสุดยอดนะครับเชิญดู รถแห่เที่ยวเทียนสีทองมิวสิกครับ เบอร์โทรครับเบอร์โทร สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรได้ครับ เทียนสีทองมิวสิก คิวคิวแห่คันที่ยี่ยี่สิบสองนะครับคิวแห่คันที่ยี่สิบสอง นี่อีกคันครับรถแห่ Audio Sound นะครับ พี เอ็ม Audio Sound นี่เบอร์หนึ่งเลยครับ พี เอ็ม เบอร์ Sound ครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง สี่ หก สอง สี่ หก หก เก้าครับติดต่อได้นะครับ มาอีกคันนะครับรถแห่เพื่อนบางบอนครับรถแห่เพื่อนบางบอน นี่ครับเบอร์โทรหนึ่งพระรามสองรับซื้อโลหะทุกชนิดนะครับเบอร์ สนใจแล้วก็มาดูได้นะครับสนใจแล้วแห่ได้ครับ มาอีกคันครับรถแห่ฮีโร่ฝั่งธนครับรถแห่ฮีโร่ฝั่งธน สวยงามนะครับ รถแห่ฮีโร่ฝั่งธนรถแห่เราขนาดเล็กนะครับ มานี่เดอะบางมาจากลพบุรีคันนี้มาไกลมากครับ ทีมงานรถแห่เดอะบางลพบุรีครับทีมงานรถแห่บางลพบุรี นี่ครับรถแห่อิเล็กโทนโฟร์มด โฟมดโฟมดมิวสิกสนใจก็เบอร์โทรนี้เลยครับเบอร์ใจ สนใจดูได้ครับรถแห่ อีกคันครับเจริญสุขอินเตอร์ เจ เอส รถแห่ครับ สนใจแล้วก็ดูได้นะครับสนใจ เบอร์โทรมีติดต่อครับฟังไปนะครับ มา มามามาดูอีกเครื่องครับ พลังเสียงสุดยอดแต่ละคัน มาต่ออีกรถแห่รถแห่ดาวรุ่งนะครับดาวรุ่งสุวรรณภูมิเบอร์โทรแล้วก็ติดต่อได้นะครับมีเบอร์โทรมี สุดยอดแห่งพลังเสียงสวยงามนะครับเครื่อง สุดยอด สุดยอด นี่กำลังสนุกเลยนะครับกำลังสนุก มาอีกคันนะครับวงพินประกายทองครับอันนี้วงพินประกายทองสนใจเบอร์ต่อเบอร์โทรเราก็มีนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็มีนะครับ รถแห่วงพินประกายทองครับ ก็จะมีนี่ครับเป็นเป็นมหกรรมรถแห่นะครับมหกรรมรถแห่ เป็นมหกรรมรถแห่กรุงเทพธนบุรีครั้งที่หนึ่งนะครับที่เขามาแข่งที่บางกะดีนะครับ ตอนนี้กำลังแข่งขันกันอยู่ คันที่สิบสามนะครับตอนนี้คันที่สิบสามกำลังแข่งขันกันอยู่นะครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากป๋าราชพาทัวร์ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ